I can't seem to look away.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบวรลักษณ์ พนาพนม ห้องหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบ รหัสนักศึกษา หกสามสามหนึ่งห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองแปดสาม วันนี้จะมาท่องบทอาขยาน นิราศภูเขาทอง ดูน้ำวิ่งกลิ้งเชี่ยวเป็นเกลียวกอก กลับกระฉอกฉาดฉัดฉวัดเฉวียน บ้านพลุ่งพลุ่งวุ้งวงเหมือนกงเกวียน ดูเวียนเวียนเคว้งคว้างเป็นหว่างวน ทั้งหัวท้ายกายแจวกระชากจ้วง ครรไลล่วงเลยทางมากลางหน โอ้เรือพ้นวนมาในสาชล ใจยังวนหวังสวามไม่คาดคลา ตลาดแก้วแล้วไม่เห็นตลาดตั้ง สองฟากฝั่งก็ล้วนสวนพฤกษา โอ้รินรินกลิ่นดอกไม้ใกล้คงคา เหมือนกลิ่นผ้าแพรดำร่ำมะเกลือ เห็นโศกใหญ่ใกล้น้ำระกำแฝง ทั้งรักแซงแซมสวาทประหลาดเหลือ เหมือนโศกพี่ที่ช้ำระกำเจือ เพราะรักเรือแรมสวาทมาคาดคลาย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย